จะลงสระเต็มสระ
ถ้าเหมือนในสระนี่ถ้าเราเอาผักบุ้งนามาลงเนาะแบบรอบข้างเนี้ยมันค่อยๆแตกยอดแตกยอดไปมันก็จะเป็นอาหารของปลาได้
ใช
ครับ
่
ค่ะปลาจะอาศัยอยู่ได้ด้วยแล้วก็เป็นอาหารของปลาด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ส่วนมากนะครับปลาที่เอามาลงอยู่ตรงนี้น่ะจะ
ถ้าเราอยู่ไปกัน นานๆจะรู้ว่า
ค่ะ
เป็นปลากินพืช
วันหนึ่งจะไหว
อืม
นะครับ ส่วน
เนาะ
สักวันหนึ่งเอาวันนี้เลย
ปลาบึกหรือว่าปลาตะเพียนอะไรเนี่ยก็เป็นปลากินพืช
ค่ะ
วันนี้
นะครับ
อื
ไม่ได้
มนี่นะ
เขาก็คนที่เอามาส่งนะครับที่ปลาบึกน่ะเขาก็แนะนำอยู่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เรามีกล้วย
ค่ะ
หรือว่าอะไรเนี่ยเราสามารถโยนลงไปให้เขากินได้เขาจะกินพวกนี้เขาจะกินพืชนะครับ
โยนลงไปได้อ๋อ อืม ค่ะค่ะ นี่นะคะ เนาะเหมือนที่นาเหมือนที่สระของพี่นะคะแบบ มันสระในโครงการเนาะมันก็ใหญ่เหมือนกันกิน
ครับผม
อันนี้มันปุ๋ยบ่อันนี้
เนื้อที่ เกือบ 2งาน
ครับ
นะคะทีนี้
ส่วน
เราก็เอาผักบุ้งนี่แหละ ไปปลูกด้านข้าง บางทีก็เอาโยนลงเลยแล้วผักบุ้งเขาจะเลี้ยงด้วยรากเนาะ
ครับเขาจะ
ทีนี้เขาก็จะแตกยอดแตกอะไรเดี๋ยวนี้นะคะเดี๋ยวนี้รอบข้างมันจะมีผักบุ้งแล้ว
ไปเรื่อยๆ
มันแฉะแล้ว
มันก็เป็นที่อาศัยของปลาได้เลย
ต้องเอาผักกระเฉดมาด้วย
แต่มันหายาก
อะ
ผักกระเฉดแถวบ้านพี่อ่ะ
โอ้บางที่เนี่ยเต็มจนไม่รู้จะเก็บยังไงผักกระเฉด
ค่ะ แต่ผักกระเฉดอ่ะ
หงายท้องกันเลย
แต่ผักกระเฉดนี่มันไม่เหมือนผักบุ้ง เพราะว่าผักกระเฉดนี่ถ้านานๆมันก็จะเน่าเหมือนกันผักบุ้งก็เน่าเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
แต่ว่ามันจะแตกยอดไว
เอาผ้า
เนี่ยนะคะเนาะอ่ะ
เอาไว้ใส่แกงส้มนะผักกระเฉด
ปลาไทยบ้านก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวน้ำมันก็ขึ้นเท่านี้มันก็ผักบุ้งมันอยู่กับน้ำอยู่แล้วนะ
ใช่
ผักบุ้งอยู่กับน้ำอยู่แล้วนะ
ถ้าเราไม่ไปเก็บมันมันก็แตก
ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืม TP Coffee
มันก็หนีน้ำมานี่แล้วก็เก็บอยู่นี่
TP Skin ในนามช่องช่องของ
ใช่ใช่
<laughs>
Channel นะคะ
ใช่ แล้วก็ยอดขาวด้วย
ขอบพระคุณนะคะเราฝาก FC ชมคลิปก่อนนะคะให้ถึง3 นาทีอย่าลืมโฆษณาด้วยนะคะ
นี่ผักบุ้งนะครับก็ทำได้หลายเมนูนะครับไม่ว่าจะต้ม
ส่งกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะคะสู้ๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
ผัด นะครับ หรือว่า ต้มอาหารญี่ปุ่นนะครับ มาม่านะครับก็สามารถใส่ได้ก๋วยเตี๋ยวเงี้ย ข้าวต้มนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ
ผัดผักบุ้งไฟแดง
ผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ
นิกกี้
ไม่มีผัดผักบุ้งไฟเขียวนะครับ
นี่
<laughs> ไฟเขียวก็ไฟแก๊สนะครับไฟเขียว นี่แม่บุญถินก็กำลังนะครับ หั่นหูหมูหมักนะครับ หมักหูหมูวันนี้เรามีเมนูพิเศษนะครับ ของใครนะของพี่มานาใช่ไหม
หลายวันแล้ว ไม่พี่อนุวัฒน์
โอ้ ของพี่อนุวัฒน์นะครับ
ก่อนที่จะไปบ้านไทยบ้านนอกแกซื้อไว้ไง
ครับแกซื้อไว้ให้เนาะ
แต่เราก็ไม่มีใครทำกินพากันไปนู่นหมด
ครับ นี่ เราก็
เพื่อโคกหนองนามา
นึ่งข้าว
ฮะพี่เฟื่องของสดๆไม่ค่อยจะกินอ่ะอย่างน้อยก็ต้องใช้ ให้ไว้ในตู้สักวันสองวันค่อยมากิน
เมื่อกี้นี่ หลับแล้ว เรียบร้อย พอมาส่องแล้วก็ตื่นทีนี้ <laughs> เอานอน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 
เขารู้ว่าเราส่งเขาไง
ไม่อีกหน่อยถ้าเรามีไฟฟ้าเนาะเราก็
จะบาย
สบายนะครับ
ไอ้ตัวเล็กน้ำร้อนมันจะหล่นใจเฮ้ย
เอามาส่งกำลังใจให้ลุงพลนะครับเอาทีละคนเนาะเอาพี่เฟื่องครับ
ค่ะนี่นะคะก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นวัน ขึ้นศาลของลุงพลนะคะ ก็ขอให้ลุงพลป้าแตนสู้ๆนะคะ ทุกคนที่อยู่ที่ทุ่งนานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
อย่าลืม พี่ปี้
แล้วก็ขอให้
นี่
เอามาให้
พระคุ้มครอง
วันนี้
หน่อย
นะ
เรา
ป้าไทยบ้าน
คะขอบพระคุณค่
ฮะ
มาดูพี่เฟื่องหน่อย
ะ
ก็ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
กล้อง เอาเรียบร้อยแล้วบอก
มา
เรียบร้อยไปแล้ว
อีกหนึ่งคน
ป้าไทยบ้าน
เดี๋ยวปิดก่อน
อ่ะหนูก็ได้ อ่ะวันนี้ลุงพลขึ้นศาลนะคะ
นะ
เราไม่ได้ไปเราอยู่ที่จำปาดงยังไงก็ ขอให้ลุงพลป้าแตนสู้ๆนะคะ เราอยู่ตรงนี้เราส่งกำลังใจไปให้ค่ะ อยู่ที่ไหนเราก็ส่งกำลังใจไปให้
ครับส่งกำลังใจนะครับจากที่นี่เนาะ
ค่ะก็
ไปถึงนู่น
สู้ๆค่ะลุงป้าและพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนที่อยู่ตรงนู้น เรารู้ว่าวันนี้ที่นู่นอาจจะแดดร้อนอะไรประมาณนี้ทุกคนก็ อาจจะอากาศร้อนหน่อยเนาะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะให้ทุกคนสู้ไปกับ
นะครับ
อากาศและทุกอย่าง
ครับผม
นะคะ
โอเคมาป้าไทยบ้าน
โอเค
มา
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้
ป้าไทยบ้านก็วันนี้ก็ส่งกำลังใจไปให้
ขอบคุณค่ะ
กล้องตัวเองอยู่ทางไหนทางนี้ก็ได้
ลุงพล ป้าแตนนะคะแล้วก็วันนี้เมื่อก่อนนี้เราเคยไปก็ให้ซื้อดอกอะไรกันดอกทานตะวันใช่ไหม
ทานตะวันครับ
เป็นดอกทานตะวันรัวรัวรัวเลยนะคะวันนี้ถ้าFC คนไหนดู คลิปของน้องเมฆเนาะก็ส่งดอกทานตะวันไปให้ลุงพลรัวรัวรัวเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ นี่แม่บุญถินครับ
ค่ะแม่บุญถินก็เช่นกันนะคะ เราอยู่ที่โคกหนองนาจำปาดงเนาะเราก็อยู่ที่เฝ้านานะคะเราก็ส่งกำลังใจไปให้คุณลุงคุณป้านะคะ ที่ศาลมุกดาหารนะคะ ก็ขอให้เรื่องร้ายๆเนาะ เรื่องอะไรนะคะ ที่ก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ วันนี้เราก็กะจะขอนะคะ รอฟังข่าวดีกันอยู่ทางนี้เนาะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
เห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนเมื่อก่อน ที่ว่า จากศาลจะกลายเป็นแค่แบบที่ว่า
แล้วก็
เลื่อนไปอีกอะไรเงี้ย
ครับ ส่วนผมนะครับก็
มันก็ดี เราจะได้กลับกันเร็วๆเราจะได้ไม่เหงา
อยู่ทางนี้นะครับก็จะดูแลนะครับเป็น
เข้าใจไหม เมื่อก่อนว่าไปกี่วันนะ3 วันใช่ไหม
ผู้ชายนะไม่กี่คนเนาะก็จะดูแลทางนี้นะครับ ดูแลเจ้าหน้าที่นะครับมีหาข้าวหาน้ำแล้วก็ดูแลเขานะครับ
แต่ก็ไปไม่ได้ ทาง ลุงก็พูดแล้วเห็นก็พูดในรถบอกว่า
ก็ จากทางนี้นะครับก็ฝากนะครับส่งกำลังใจนะครับให้ลุงพลนะครับ
ทางโน้นเขาอื้ออ้า
ขอให้ลุงพลนะครับผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะครับไปอย่างราบรื่นนะครับ
ศาลเขาก็เลย
ขอส่งกำลังใจนะครับจากทุ่งนาจำปาดงนะครับให้ไปถึงนะครับ
อ๋อที่ว่าเขาเลื่อนรอบที่แล้วใช่ไหม
ใช่ทางโน้นพูดอื้ออ้า
ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับให้ไปถึงลุงพลนะครับ ก็ ครับผม เดี๋ยวผมจะดูแลอยู่ที่นี่นะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เพลงนั้นน่ะร้องไงให้ส่งกำลังใจไปให้ลุงพลคนบ้านกกอก
เขายังว่าลุงพลถามว่า
ร้องเพลงนี้เพลงอะไร
ใครเป็นคนร้องอ่ะปอน
อืม
ใคร
โตโต้สโนแย้มอ่ะ
เนี่ยนั่นแหละลุงพลเขาก็ว่าเพลงนี้เพราะเนาะ นั่งไปในรถ
เราก็แต่งใหม่เลย
อืม
จากจำปาดงส่งกำลังใจไปให้ลุงพล
คนบ้านกกอก บอกที่ยังรอ
คนวังเยี่ยม
มันร้องไม่ได้ลุงพลสู้เด้อ
เนาะ
FC ทั่วไทยทั่วแดนบอก แฟนแฟนหลายร้อยอำเภอ
เดินทางมาพบมาเจอ
เอาแล้วเมื่อไหร เพลงอะไรฮะแม่ทิน
กำลังใจลุงพลป้าแตน
กำลังใจลุงพลป้าแตนเนาะลองดูสิมันมีเนื้อไหมเนาะ
น้ำเหมือนจะบาดคอ <laughs> โอ้สวัสดีครับ
Morning
Morning หลับสบายไหมคะ
Morning Morning Morning
โอเค are you ready? อ๋อเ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 อ
I'm ready.
มาตั้งนาน
ทำไมโอยโอย จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอย
ถึงเวลาแล้ว
ได้เวลาแล้ว
ถ้าบอกว่า ไป
เมฆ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 เติมเงินเป็นนะ
อะไรนะสาม ฮะ
เติมเงินได้ไหม เติมเงินให้หน่อย
เติม เติมหน่อยเติมเป็นแต่ไม่มีตังค์ให้เติมไหมเดี๋ยวดูก่อน
เออ200 200ไม่เยอะ พอดีเติมให้ลูกสาวเน็ตหมด
แอนเพลงอะไรนะแอน
เพลงอะไรจ้า
เพลงที่อะไรนะลุงพลป้าแตนน่ะขึ้น
ไม่มี นึกว่าป้าแห่งบ้าน
ฮะ
สุกเลย
มันสุกแล้ว
รถน้ำแข็งมาแล้ว
โอ้ยจะบอกแกว่าไง
ทำไม
ให้มาเก็บยังไงค้างไว้5 สอบ
ค้างไว้5 กระสอบเหรอ
ไม่รู้ตอนผม
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค้างไว้ 5 สอบ วันนั้นผมมาผมก็ได้จ่าย สองสอบ 100แต่ 5
สวัสดีค่ะ